สวัสดีครับ โอเค พอดีว่างานวินเทจมันเหลือตัวสุดท้ายพอดีนะครับผม ก็เมื่อคืนก็ทยอยปิดไปกันเยอะเลยนะครับผม สามห้าศูนย์ เจ ป้ายดำ ตัวนี้ก็เคยทำคลิปลงไว้ให้แล้ว ไม่กี่วันนี้เองที่ผ่านมา อาจจะแพงไป <laughs> อาจจะแพงไปหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปแล้วกัน เพราะว่ามันเหลือแค่ตัวสุดท้ายพอดีนะครับผม สำหรับงานวินเทจนะครับ เอ่อ พวกงานใหม่ๆอ่ะยังมีขายอยู่นะนะครับผม ผมยังมีสต็อกเก็บไว้บนบ้านเยอะเลย พวกงาน พวกงาน Martin Lee พวก Resonance อะไรพวกนี้ก็ยังมีอยู่ แต่พูดถึงว่างานวินเทจอ่ะ ของจะเข้ามาอีกทีน่าจะหลังสงกรานต์เลยนะนะครับผม น่าจะประมาณปลายปลายเดือนเมษาเลยนะครับ โอเค ตัวสุดท้ายเดี๋ยวผมลงไว้ให้ เอ่อ ตัวนี้ผมเอาแค่ ห้าพันห้าร้อย พอนะครับผม อ่า ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย Made in Japan ป้ายดำนะ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพก่อนค่อย ค่อยมาคุย อ่า เรื่องรายละเอียดกัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันก่อนเลยนะ ค่อยมาฟังเสียงกันอีกที สภาพสวยนะครับผม สภาพดีเลย ลูกบิดเดิมๆ ตอก Japan นะครับผม Yamaha นะครับ โอเค อ่า ตรงคอ มัน มันก็อาจจะมีพวก เอ่อ รอยถลอกอะไรเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม ตามกาลเวลาของกีตาร์ กีตาร์หลายสิบปี ตัวนี้ หนึ่งเก้าเจ็ดห้า นะครับผม ก็ โอ้ย หลายปีได้สภาพนี้ก็ถือว่าโอเค ตรงคอก็อาจจะมีพวก ริ้วรอยบ้างเล็กๆน้อยๆทั่วไปนะครับผม อ่า อันนี้เคยแจ้งไว้ให้แล้วนะครับผม สวยๆ โดยรวมไม่สวย นี่ไม้หลังสวยมาก เป็น โรสวูด นะครับผม ไม้หลัง เอ่อ ข้าง ข้างหลังมันจะมีรอย อ่า เอ่อ เขาเรียกอะไร <laughs> รอยข่วน รอยข่วน มีรอยข่วนเล็กน้อยตามนี้เลยนะครับผม นอกนั้นก็สวยเลยนะครับ อ่ะ นี่ โอเค คือจริงๆ ถ้าไองานพวกบางตัวผม ผมปล่อยไปหมดแล้ว มันถ้ามันเหลือตัวสุดท้ายบางทีผมก็อาจจะโละ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้ทุกล็อตนะครับผม โอเค มัน มันจะเหลืออยู่ตัว ตัวสุดท้ายอ่ะ ที่ ที่ไม่ยอมไปสักทีนะครับผม ก็เลยต้องเอาออกมาโละสต็อกนะครับผม อ่า ข้างหน้าสวยเลยนะครับผม สภาพดี ป้ายดำคนเล่นเยอะนะ เสียงดีด้วย ตัวนี้เสียงดีมาก ดีกว่า สองสี่ศูนย์ หนึ่งสามศูนย์ ที่ขายไปอีกนะครับผม สายที่ขึ้นให้จะเป็นสายเบอร์สิบนะครับ โอเค ทีนี้ฟังเสียงกันอีกทีหนึ่ง โอ้เสียงดีมาก เอกลักษณ์ของ Yamaha ถ้าตัวนี้ไม่ไปแสดงว่ามันยังอยู่กับผมไม่งั้นผมก็เก็บอย่างเดียว ถ้าราคานี้ถ้าไม่ไปแสดงว่ากีตาร์มันเลือกเจ้าของนะครับ รุ่นนี้นานมากผมเคยปล่อยทิ้งไปตัวหนึ่งนะครับผมเสียดายมากเลย ลูกค้าประจำขอซื้อไป เนี่ยผมเพิ่งได้วนมาอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผมเสียงดี น่าเล่นมากป้ายดำตัวนี้ราคา เดี๋ยวลงให้อีกรอบหนึ่งนะครับผม ถ้าไม่มีใครเอาแสดงว่าตัวนี้อยากอยู่กับผม เพราะ ผมเชื่อว่ากีตาร์ของบางสิ่งบางอย่าง มันเลือกเจ้าของเองนะครับ อ่า โอเค ฝากด้วยนะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย ค่าจัดส่งแบบโอนเต็มอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เก็บปลายทางเหมือนเดิมครับผม มัดจำห้าร้อย ปลายทางค่าส่งอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ มัดจำห้าร้อย ส่วนที่เหลือจ่ายหน้าบ้าน ฝากนะครับผม สามห้าศูนย์ ป้ายดำอีกตัวหนึ่งนะครับผม วินเทจสวยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ